ปี 2025 เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเลิกตัดสินคนจากภายนอกเพียงอย่างเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอบ่อยเลยนะครับ ในการเสพสื่อคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ย ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะ ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ช่องเกี่ยวกับพวกการเงินหรือการพัฒนาตัวเองเนี่ย บางทีเนี่ยเราฟังคอนเทนต์เขาใช่ไหมมันก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับ แต่พอเราไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย ผมจะเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่ช่องพัฒนาตัวเองหรือช่องเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินเนี่ย มีทุกช่องเลย น่าจะโดนกันทุกช่องนะ คือจะชอบถามว่าไอ้คนพูดเนี่ยรวยไหมนะครับ คือประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ ทำไมเราไม่สนใจสาระสำคัญว่าเขาจะสื่ออะไรออกมานะครับ ว่าเอ้ยข้อมูลที่เขาสื่อออกมาให้เราได้ฟังเนี่ยหรือให้เราได้เห็นเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเป็นเรื่องโกหก ประเด็นคือเราไปสนใจว่าเขารวยหรือไม่รวยเนี่ย ผมถามนิดนึงถามตรงๆเลยนะครับอ่ะถ้าเขาพูดเรื่องจริง ผมถามหน่อย ถ้าคนพูดเป็นคนที่ไม่ได้รวยเนี่ย แต่เขาพูดเรื่องจริงอะทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องโกหกเลยหรือเปล่าครับ มันก็ไม่ใช่ เรื่องจริงมันก็คงเป็นเรื่องจริงอยู่อย่างนั้น หรือนะครับ ถ้าข้อมูลนั้นในคลิปเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด แต่คนรวยเป็นคนพูด ผมถามหน่อยครับ ข้อมูลทั้งคลิปวิดีโอนั้นจะกลายเป็นเรื่องจริงเลยหรือเปล่าครับ ก็ไม่ใช่ จริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันเนี่ยคือสาระสำคัญในคลิปวิดีโอนั้นนะครับว่าเฮ้ยคลิปนั้นเนี่ยมันเรื่องจริงหรือมันเรื่องโกหกกันแน่ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ เราก็สามารถเอาไปปรับใช้ต่อยอดกับชีวิตเราได้นะครับ ไม่ว่าคนพูดจะรวยหรือไม่รวยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยก็ผมมองว่าปี 2025 เนี่ยเราควรเลิกตัดสินคนจากภายนอกนะครับ แล้วก็ดูคอนเทนต์เป็นหลักว่าอันนั้นอ่ะมันจริงหรือมันไม่จริง อันนั้นมันโกหกหรือไม่ได้โกหกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยอะไรที่เป็นความจริงอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครพูดก็ตาม มันก็ยังคงเป็นเรื่องจริงอยู่อย่างนั้น แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องโกหกเนี่ยใครจะพูดมันก็ยังคงเป็นเรื่องโกหก แล้วก็ช่องอีกแนวหนึ่งที่ผมก็เจอคอมเมนต์แบบตัดสินคนจากภายนอกเหมือนกัน ก็คือช่องแนวสุขภาพ เวลาคนพูดเรื่องสุขภาพเนี่ยพวกอาหารหรือพวกความงามหรืออะไรพวกเนี้ยจะมีคอมเมนต์ป่วนๆประมาณนี้ว่าเฮ้ยคนพูดอะมันเป็นหมอหรือเปล่านะครับ ประเด็นคือถ้าเนื้อหาที่เขาพูด มันเป็นเรื่องจริง ต่อให้เขาไม่ได้เป็นหมอ มันเท่ากับเขาโกหกเลยหรือเปล่า หรือถ้าคนพูดเป็นหมอ แล้วข้อมูลดันไม่แม่นไม่อัปเดต ผมถามหน่อย มันจะทำให้เรื่องนั้นพลิกกลับมากลายเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ มันก็ไม่ใช่ จริงไหม ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ควรจะสนใจนะ สิ่งที่ทุกคนควรจะสนใจในปี 2025 เนี่ย ผมมองว่ามันคือสาระสำคัญจากคอนเทนต์ที่เราเสพนะครับว่าเราเอามาใช้กับชีวิตเราแล้วมันดีขึ้นไหมนะ ถ้ามันดีขึ้นนะครับ ก็นำมาใช้ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ไปตาหน้าว่าเขาเป็นอะไรนะครับ มันไม่ได้สำคัญกับเราเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง ใจเราเอง ร่างกายของเราเองนะครับ แล้วก็สุขภาพทางการเงินของตัวเราเอง คนพูดเป็นใครเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญว่าเนื้อหาสาระสำคัญของเขาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับผม ก็ฝากไว้ตรงจุดนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนคุณจะติดตามเขาไหม อันนี้มันเป็นเรื่องของคุณ ทุกคนมีสิทธิ์กดติดตามหรือไม่ติดตามใครก็ได้ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ บอกไว้ก่อนว่าต่อให้เขาพูดความจริง ต่อให้เขาจะรวยหรือจะจน จะเป็นหมอไม่ได้เป็นหมอ คุณจะติดตามหรือไม่ติดตาม มันก็ไม่ได้ผิดอะไร มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณ ดังนั้นเนี่ย คุณจะตามไม่ตามเนี่ย มันอีกเรื่องหนึ่งละ มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ หรือแน่นอนบางคนเนี่ย คนที่ทำคอนเทนต์เนี่ย ผมใช้ว่าทุกคนเลยก็ได้นะทุกคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ย มันต้องมีจุดประสงค์ มีจุดมุ่งหมายอะไรบางอย่างนะครับ บางคนอาจจะอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ บางคนอาจจะอยากเพิ่มยอดวิว หาโฆษณามาลงคลิปอะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ หรือบางคนจะขายหนังสือ ขายคอร์ส ขายครีม ขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันเนี้ยพูดตรงๆนะครับ คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นสิทธิ์ของตัวคุณนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเป็นหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วนะ อย่างบางช่องอย่างเงี้ยอ่ะเฮ้ยไอ้นี่ก็พูดจริงนะ แต่เราก็ไม่ได้ไปซื้อสินค้าหรือบริการอะไรจากเขานะครับ หรือบางช่องอย่างเงี้ย เฮ้ยก็พูดดีนะ แต่เราก็ไม่ได้กดติดตามเขา อันนี้เป็นเรื่องของคุณ แต่สิ่งที่เราควรมาสนใจ แล้วก็ให้ความสำคัญในยุคปัจจุบันนี้คือในปี 2025 เนี่ย เราควรสนใจที่คอนเทนต์มากกว่าหน้าผู้พูด มากกว่าสิ่งที่ผู้พูดเป็น มากกว่าสิ่งที่เราเห็น เพื่อใครครับ สุดท้ายก็เพื่อตัวเราเองนะครับ เราเสียเวลาไปฟังคลิปคลิปหนึ่งมันใช้เวลานะครับอย่างคุณดูคลิปนี้คุณใช้เวลาอยู่แล้ว คุณไม่ต้องสนใจก็ได้ว่าผม เป็นใครหรืออะไรยังไง แต่คุณสนใจดีกว่าว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้มันผิดหรือมันถูกตรงไหน แล้วมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือ สาระสำคัญจากคอนเทนต์นั้น ว่าคุณจะได้อะไรจากมัน อ่ะถ้าคอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์ที่เป็นความจริง ต่อให้คนพูดเนี่ยจะเป็นใครอะไรยังไง มันไม่สำคัญเลยนะครับ มันสำคัญว่าคุณเอาไปต่อยอดไปเติบโตไปใช้งานแล้วชีวิตคุณและครอบครัวคุณดีขึ้นได้แค่ไหน อันเนี้ยสำคัญที่สุดครับ ก็อยากจะฝากไว้ถึงผู้เสพโซเชียลทุกท่านทุกคนนะครับ ดูข้อมูลเป็นหลัก อย่าดูคนพูด อย่าสนใจเรื่องภายนอกมากจนเกินไป เพื่อใครครับ เพื่อตัวคุณเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครก็ตามแต่ที่ใช้โซเชียลในปี 2025 นะครับ ก็ดูทุกอย่างว่าเป็นความจริงหรือเป็นข้อมูลเท็จนะครับ เพราะทุกวันนี้ข้อมูลเนี่ยมันล้นตลาดไปแล้วนะครับ มันเยอะมากๆนะ ก็เช็คก่อนนะครับว่าไอสิ่งที่เราได้ฟังวันนี้ สิ่งที่เราได้ยินวันนี้ มันเป็นเรื่องจริง หรือมันเป็นเรื่องเท็จนะครับ ใครพูดไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสน จะติดตามไม่ติดตามไม่ใช่เรื่องใหญ่ จะซื้อของเขาหรือไม่ซื้อก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องใหญ่ที่สุดคือข้อมูลนั้นจริงหรือเท็จแค่นั้นเองครับ ก็ฝากไว้เพื่อตัวคุณเองนะครับ เพื่อตัวคุณนะ เพราะคุณเสียเวลาฟังแต่ละคลิปเนี่ยมันใช้เวลาไม่น้อยอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็หวังดีนะครับ จากช่องของเราก็แล้วกัน เลิกตัดสินคนจากภายนอก แล้วมาสนใจข้อมูลเพื่อตัวของคุณเองเถอะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เดินนะครับ สวัสดีครับ